ช่องปันชาแนลวันนี้เราก็จะทำคลิป เล่น Free Fire เหมือนเดิม เมื่อแล้วเมื่อที่แล้วเราแพ้นะคะ นี่ได้ ได้หนึ่งคะแนนแล้ว ใครอยากเห็นหน้าตัวจริง หน้าของพี่จริงๆอ่ะ โหวตรูปสัตว์ สัตว์อะไรมาก็ได้นะคะ ไปลุย ดึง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 
First blood.
ดึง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  ฮันนี่ฮันนี่ฮัมนี่ฮัม น้อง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  ดังดัง
Thanks.
ดัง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 
Double kill. Triple kill.
เย้ได้สองคะแนนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยว โอเค เออสองคะแนนแล้ว อะจงจงจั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 ง ดึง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 
Need equipment.
ลายละ แป๊บนึงนะคะทุกคน เอ่อ ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มา ไม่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  ไม่สิ เออ อย่างนี้แหละ ช่างเถอะ อืมอืม มันก็จบได้เหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่นแบบนี้ อะไรไม่ได้เข้าอันนี้ เข้า Free Fire เว้ย มึงเข้าใจกูไหม กูเข้า Free Fire คลิปนี้มีคำหยาบนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ เฮ้ย มันไส้
First blood.
เบื่อ อะไรเนี่ย เฮ้ย ฟังแป๊บเดียว เย็ดแม่มึงนี่ โอ้ย คนนี้กำลังผ่านยาโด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 อยู่ ไปชงชิงชิงชิงชงชิงชิงชงสปาลาสปาลาสปาลีดีสปาลีดีดีดี Ladies and gentlemen นะคะ ได้สองคะแนน จบไหม ไปเพื่อนขับเข้าไปที่ไปบุงเร็วๆเฮ้ยจะปะตะปะโตเอออย่างนั้นเลยถูกต้อง แล้วก็ออกไป แล้วมึงก็ไปล่าเหยื่ออีกคนนึง นั่นนะยืดยืด yes ได้สามคะแนนแล้วเก่งมากเพื่อน ใครอยากเห็นหน้าพี่ ก็เชิญ กดรูปสัตว์ ตัวอะไรก็ได้ เอา พิมพ์ในคอมเมนต์มานะคะ ชอบตัวไหนพิมพ์มาเลยค่ะ เอาตัวที่ชอบมา เลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นก็อือฮึ ถ้า ได้เสียมาแล้ว ก็ yes นะคะ เอ๊ะ วิจะแบตหมด เมื่อกี้แบตจะหมดแล้วสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออชูปะชาบาชาบาสบาสโบสบูสบุนสบุนสบุน นะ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  Come on, come on, ชิบ เสร็จแล้วมาได้นะนะ ทีมพี่ยังไม่มีใคร That's That's more เลยนะคะ Just more นั่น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  นั่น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  Come on, come on. มัน คนเดียวแล้วเย็นแม่มันยังมึงอยู่ไหน คลิปนี้มีความหล่อ มันอยู่ไหน อยู่ไหนสักคนดี วันนี้วัน นี้ วันนี้วันอะไรรู้ไหมคะ วันนี้วันสุขสันต์วันแม่ค่ะเราเล่นค่ะวันพรุ่งนี้นี่ สุขสันต์วันแม่นะคะทุกคน ก็ขอให้แม่ร่างกายแข็งแรงนะคะ สำหรับใครที่ได้ไปโรงเรียน ใครดูไม่ทันก็ อืมไม่เป็นไรค่ะ มาม่าค่ะมาไป ใครเลี้ยงหมาบ้างคะคอมเมนต์ลง ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ใครเลี้ยงหมาก็บอกพี่ใครเลี้ยงอะไรคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็คอมเมนต์รูปสัตว์ท้ายนะคะเย้ชนะแล้วขอบคุณนะคะทุกคน ก็ นี่นะคะคือเพื่อนของเราทำไมไม่เป็นพี่นะ อย่าอย่า ข้าได้หนึ่งก็ได้ห้าห้าสี่เฮ้ยหมายข้าได้เยอะกว่าพี่อีก โอ้ย ขมวนขม มีอนคำมันนัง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  นุ่ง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  ก็ขอจบคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย อะไรไม่รู้รับไปเลย บ๊ายบายนะคะ